ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมจะรีวิวเป็นตัว 12 บาร์นะครับตัวนี้จะเป็นปั๊มคู่นะครับเราจะประกอบใส่กล่องไว้ให้เรียบร้อยนะครับมีตัวข้อต่อนะครับวาล์วแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับพร้อมใช้งานเสียบปลั๊กบ้านไฟบ้านใช้ได้ทันทีเลยนะครับเราจะมีตัวเสียบให้นะครับก็แค่เสียบไปนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยทันทีนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเร่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่าตัวนี้นะครับ ได้ฟุ้งเลยคือกี่หัวนะครับ ครับตัวนี้นะครับสามารถอัดได้ถึง 30 หัวพ่นนะครับถ้ามากกว่านั้นนะครับแรงก็จะตกนะครับ นะครับประมาณสัก35 หัวพ่นนะครับกำลังสวยนะครับตัว 12 บาร์นะครับจริงๆอาจจะได้ถึง 40-50 หัวด้วยนะครับแต่ด้วย สายนะครับต้องใหญ่นิดนึงฉะนั้นนะครับให้ทุกท่านเนี่ยถ้าใช้ 12 บาร์นะครับ 10-12 บาร์แนะนำว่าไม่ควรเกิน 30 หัวนะครับมันก็จะฟุ้งขนาดนี้ครับกำลังสวยนะครับ ผม นะครับนี่ฮะ จะ ปรับให้ดูนะครับ30 หัวนี้กำลังสวยนะครับฟุ้งๆ นะครับชุด 12 บาร์นี้นะครับมันจะทำให้ละอองค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็ฟุ้งนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจอัญชัญนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับนึกถึงอุปกรณ์พ่นหมอกสายพ่นหมอกหัวพ่นหมอกนึกถึงอัญชัญการเกษตรนะครับสวัสดีครับ